สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้ฮะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ติดตาม Zad Channel หรือนิยมการใช้ Twitter ฮะน่าจะคุ้นเคยกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน Twitter มากมายครับและผู้นำหลาย ๆ ประเทศโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจก็มักจะใช้เจ้า Twitter ตัวนี้ เป็นตัวสื่อสารกับผู้คนทั่ว ๆ ไปครับ แต่ทีนี้ฮะในการใช้ Twitter แต่ละครั้งครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของโหมดการค้นหาที่อยู่ตรงนี้ครับ บางครั้งฮะการที่เสพสื่อออนไลน์หลาย ๆ ครั้งเราก็อยากจะเห็นสิ่งที่มัน สวยงามบ้างอะไรพวกนี้ฮะการเห็นคนด่ากันหรือว่าการเห็นคนกระทบกระทั่งกันบางทีอาจจะสร้างความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งในทุก ๆ ครั้งที่เราเปิดขึ้นมาในโหมดการค้นหาของ Twitter เราก็มักจะเจอเรื่องราวต่างๆ ที่มันอาจจะทำให้หลาย ๆ คนไม่สบายใจก็ได้ฮะที่มีอยู่ตรงนี้ ทีนี้ครับถามว่าเราจะแก้ไขยังไงดีกับเรื่องราวหัวข้อทวีตต่างๆ ที่เราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ครับผมนี่ฮะให้คุณผู้ชมเข้ามาแตะอีกที่หนึ่งครับ ที่เจ้าเครื่องหมายตรงนี้ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของคุณผู้ชมนั่นแหละครับ เมื่อเข้ามาแตะตรงนี้ฮะให้คุณผู้ชมเลือกมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับผมการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ แตะโชะเข้าไปฮะจากนั้นครับ ให้คุณผู้ชมเลือกที่การตั้งค่าเนื้อหาครับ ตรงนี้ฮะเมื่อแตะเข้าไปครับ จากนั้นฮะให้คุณผู้ชมเข้ามาเลือกที่การตั้งค่าการค้นหาตรงนี้ครับการตั้งค่าการค้นหาโชว์เข้าไปฮะคุณผู้ชมจะเจอกับตัวเลือกตัวนี้ฮะที่มันจะปรากฏในหน้าแรกที่ครั้งแรกเราทำเข้าไปแล้วมันไม่ขึ้นมานั่นแหละครับ ก็คือการซ่อนเนื้อหาล่อแหลมครับ ซึ่งการดำเนินการนี้จะป้องกันทวีตที่อาจมีเนื้อหาล่อแหลม ไม่ให้แสดงผลลัพธ์ในการค้นหาของเราครับ โดยการแตะโชะเข้ามาตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไงฮะพอเราแตะเข้ามาตรงนี้ครับและเราย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งย้อนกลับไปในส่วนของหน้าการค้นหาที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะลอง refresh หน้านี้ดูครับ นี่ฮะเจ้าเนื้อหาต่างๆ ที่มันดูล่อแหลม หรือมันอาจทำให้หลายคนดูแล้วไม่สบายใจก็จะหายไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาปกติทั่วไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นสบายๆแบบนี้ฮะในส่วนของ Twitter ครับและหากรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะกลับไปดูเรื่องราวพวกนั้นต่ออีกครั้งก็ทำเหมือนเดิมครับ แตะที่รูปตรงนี้ครับผมมาแตะที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ การตั้งค่าเนื้อหาครับ การตั้งค่าการค้นหา และก็แตะเอาเจ้าเครื่องหมายตรงนี้ออกครับ หลังจากนั้นฮะเราลองไป refresh ดูหน้าการค้นหาดูอีกครั้งหนึ่งครับผมป๊าบเข้ามานะฮะเราก็จะเจอครับผมเราก็จะเจอมันอาจจะไม่เจอตรงนี้นะฮะเราจะจำเป็นต้องปิดหน้า Twitter ไปก่อนครับ และเปิดอีกครั้งหนึ่งฮะไอ้เจ้าหน้าในการค้นหาที่เราอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะวิธีการนี้เป็นเพียงแค่การตั้งค่าเพื่อความสบายใจทั้งนั้นครับเท็ดดี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องหาในนี้ทั้งสิ้นครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ